ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่3 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ณ ที่ธุดงคสถาน ปฏิบัติธรรมเตรียมพร้อมก่อนตาย ถ้ำเขาแหลม อยู่ที่ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ก็ได้มาจาก บิณฑบาตเนาะ มาจากบิณฑบาตไปรับ ไปบิณฑบาต ไป บิณฑบาตไปรับศรัทธาญาติโยม เรียกว่าไปโปรด สัตว์มานะ ไปโปรด เอานาไปให้เขาหว่านเม็ดพืชผลใส่ อันนี้ก็ได้ขออนุโมทนาเนาะกับศรัทธาญาติโยมผู้ให้ความอุปถัมภ์อุปถัมภ์ มาบำรุงพระศาสนาของเราเนาะต้องอาศัยศรัทธาญาติโยม พุทธบริษัททั้งสี่ ไม่ว่าภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าไม่มีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมศรัทธาแล้วก็ พระก็อยู่ไม่ได้เนาะศาสนาเราก็ดำรงอยู่ไม่ได้หรอก ต้องอาศัยศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญใฝ่ในบุญในกุศล ให้ข้าวให้น้ำ ให้ทุกอย่างนั่นแหละเรียกว่าให้ปัจจัยทั้งสี่ ได้เปลี่ยนผ้าใหม่ละ ธรรมจักร ล้อกงเกวียนกงกรรม ล้อธรรมจักรมันก็ล้อเกวียนนะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมหมุนเวียนหมุนเวียนก็หมุนเวียนในวัฏฏะ สัญลักษณ์อย่างเงี้ยนะ อาตมาตีความหมายออกก็ไม่รู้ละอาตมาก็ ตีความหมายไปตามภาษา ตามปัญญาเจ้าของนั่นแหละ สัญลักษณ์เนาะสัญลักษณ์ วันนี้ก็ ฝนไม่ตกละเมื่อวาน ตอนเย็นๆตอนเวลาสัก6 โมงกว่าๆเนาะ ตอนทำวัดอยู่ฝนก็รินมานึกว่าจะตกแรงตกป๊กแป๊กป๊กแป๊ก พักเดียวหาย ก็ตกมาหลายแล้วแหละ พอประมาณ ฝนก็ไม่ทิ้งช่วงเท่าไหร่นัก พืชพันธุ์ธัญญาหารของญาติโยมก็ไม่เสียหายหรอกปีนี้ไม่เสียหาย ถือว่าไม่เสียหาย ข้าวโพดบางเจ้าก็ได้เก็บเกี่ยว หักไปแล้วก็มี ข้าวโพด มันก็ได้ผลอยู่ ถือว่า ฝนฟ้าปีนี้ก็พอได้พอสมควร ไม่ดีเท่าไหร่นักก็ ถือว่า ไม่เสียหายนะ ญาติโยมปลูก ข้าวโพดปลูกมันก็ไม่เสียหาย คือสา ขามันเหนื่อย ขามันเมื่อยมันล้า ขาก็เลย บังคับบัญชาอะไรไม่ได้เนี่ย นี่คือว่า ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างบังคับบัญชาอะไรไม่ได้ บอกไม่ให้มันแก่ไม่ให้มันเจ็บไม่ให้มันตายก็ตายเด้ อันนี้ความจริงมันก็หนีความจริงไม่พ้น ความจริงที่มีอยู่ อันนี้คือความจริง ความจริงคืออะไรคือสัจธรรม สัจธรรมคือความจริง ความเป็นไปในธรรมชาตินี่แหละ ออกมาก็เมื่อยเลยตัว ขามันเมื่อย ขามันเมื่อยใจก็คือสิเมื่อยน้ำอ่ะ มันคนละตัวคนละตนเด้เนาะ มันก็สิเมื่อยน้ำ ไอ้ก็ฮอกก็แฮก <coughs> โอ้ยอยากเป็นโควิดบ่ มาก็ต้องมาพักครึ่งทางก่อน ไปรวดเดียวมันก็สิเมื่อยไปได้เยอะแต่เมื่อย ว่าเมื่อยเขาก็เศร้าไปนี่หยังก็สร้าง เมื่อยก็ เศร้าไปอย่าไป จริงจังอีหยังก็มากมายในชีวิต ชีวิตห่างๆชีวิต ห่างๆนะเนาะ ห่างตัวมีแต่แนวห่างในแต่แนวพัง ห่างไปหนาแล้วร่างกายสังขาร เมื่อใดจะได้จักมือนึงก็จงจากมันไปละ เราทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆทำใจดีๆทำใจดีคนใจดีคือคนใจบุญ คนใจหายเนี่ยคนใจบาป ใจหายใจบ่ดีละใจมันมืดมันมัวมันทุกข์มันร้อน มันก็เลยใจบ่ดี มันใจดีมันก็ใจ มันก็ดีเนาะ มันใจดีมันก็เฮ็ดทำดีเว้าดีเด้ คนใจดีมันสำคัญอยู่ใจนี่แหละ คนใจดีมันก็เว้าดี เว้าดีพูดดี ทำดี ใจดีก็พอใจดีแล้วโอ้ ดีพอดีก็เรียกฮอด ได้เคียงข้างสิไปทางไหนเคียงข้างเอ้ย ฮะ เข้าที่ติ เอาเอาไป เอาไปสิไปทางไหนสิไปนอนทางเทิงบ่ นอนกับหลวงปู่ทวดบ่ นอนกับหลวงปู่ทวดเอาขึ้นไปไปซอยขึ้น ขึ้นไปเอาขึ้นไปเบิ่ง เอา ไปหาหมุงนอนตัวนี้ หาหมุงนอนเพิ่น เอาคือสิขึ้นสูงแท้ เอา โอ้ อาทิโท นอนสูงเถอะวะหมอนี่ สิไปนอนหม่องใดวะ สิไปนอนหม่องใด เอาเลือกเอาตามสบายเด้อเว้ย ตรงนี้วันมานอนตักหลวงปู่ทวดเอา เลือกเอา นอนตักหลวงปู่ทวดเฉย เลือกเอาเลือกมองเอาเอาตรงนี้เอาสิลงไปทางไหนบ่ไปนอนในพุ่น เอา นอนใดก็นอนโดดซอกใดก็เลือกเอาเอง ซอกไหนก็เลือกเองตามสบาย ตามสบายก็แล้วกัน สมุน โอ้หมู่หนึ่ง เหรียญในสระนอนในสระนอนในตักหลวงปู่นอนในตักของ นอนตักของแม่นางธรณี ฟาร์มขี้ข้างขาก พุ่น เขียดบักอ๋องก็ไปอยู่น้ำเขา เขียดบักอ๋องตัวแรกขึ้นสูงกันหมู่น่ะเขียดบักอ๋อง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 นะ ไปอยู่กับขี้ข้างขาก เขียดบักอ๋อง ไปอยู่น้ำกันน่ะล่ะสู อยู่น้ำกันอยู่น้ำกัน ลูกน้อง มากินกันด้วยสูเอ้ย กินเหยื่อกัน รักษาตัวรอดเป็นยอดดี เหลือเกื้อกูลเข้าไปซ้ำตาย ซ้ำตายซ้ำตายให้ตีไว้ ใจดีๆไว้ เนี่ยภาวนาไว้กูตายแน่กูตายแน่ โควิดไม่มากูก็ตายวะนี่โควิดมากูก็ตาย มันไม่มากูก็ตายเหมือนกัน โควิดบ่มากูก็ไข้กูก็เจ็บกูก็ตายกูจะไปย่านหยังโควิดวะสิ ย่านแต่บ่ได้บุญนั่นแหละ ย่านแต่ได้เกิด บ่ต้องย่านตายย่านแต่ได้เกิดอีกเกิดเดี๋ยวมันเป็นทุกข์ เกิดเดี๋ยวมีเกิดเป็นมนุษย์ก็มีตับมีปอด มีใส่มีพุงมันก็ปวดมันก็ ทุกข์น้ำปอดน้ำตับนี่ละ ไปยึดมันเด้ว่าเกิดมาบ่อยากตายปะนะ เกิดมาบ่อยากตายมายึดร่างกายมันก็ ทุกข์กับร่างกายแล้ว เดี๋ยวเคียงขากอีกก็ ไม่พอได้มาสื่อเลยเคียงขากก็ได้ นั่นโยมมา <laughs> ฝากเคียงขาก ลงไปอย่างคุณ <laughs> เอาขึ้นไป เอา ตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้ <laughs> 91 91โอ้ย เก่ามันกลับหัวเป็น61บ่91มันนะมันบอก91กับ10มันนะโอ้ย เก่ากลับหัวพะนะ เก่ากลับหัว ตัวนี้อย่างวะ โอ้ย นอนดีเป็นยังไงวะสูสบายดีกันบ่สูฮะ อันนี้สบาย <laughs> สบายดีกันว่าเอ้ย สบายดีตัวนี้ เดินน้ำ กินอหย่างพวกนี้กิน แม่งกินนะไปหากินไปละ ตามภาษาเขานั่นแหละ ว่าไม่อยากให้กินดอกหากินเอง สำหรับขิงขากเลย ปลาก็ให้กินเงืออยู่ ขิงขากก็สิ ขิงขากมันก็สิกินปลาบ่ มันกินหมดน่ะนะขิงขากกินหมดกินแมงไป กินมดกินแมงไป หลาย ขี้กังขาก ไม่ได้ก็เศร้าเมื่อยเราก็ขึ้นต่อ ขึ้นทำต่อตัวตอนนี้ ลูกน้องก็เมื่อยเฝ้า คุมกันลูกน้องคุมกันเด่น ลูกน้องคุมกันอารักขา ค่อยคุมกัน เหลียวเมื่อปืนก็ว่าได้ มือปืน คุมกันดูแล ผู้มีความกตัญญู รู้ หมานี่มันหูคุ้นเด้กตัญญูต่อเจ้าของ เพื่อนคู่ใจเขาว่า เอาหมาเป็นเพื่อนคู่ใจ ไปสู่เจ้า ขึ้นทำต่อ ไป ยัง ยัง เฉยตุย ไปมีเฮา เดี๋ยวกินข้าวกัน ชีวิต นักบวช บ่มีพ่อมีแม่ <laughs> ชีวิตนักบวช <laughs> ผู้ไม่มีเรือนแล้วผู้ออกจากเรือนแล้ววะนะ มีแต่หมานี่แหละ หมาน่ะเป็นหมู่ ผู้ออกจากเรือนแล้วไม่ข้องเกี่ยวกับเรือนแล้ว ตัดภาระ ให้น้อยลงให้หมดไป ภาระเครื่องร้อยรัด เครื่องพันธนาการเครื่องพันธนาการ เครื่องร้อยรัดผูกพัน ตัดความกังวลตัดภาระ หน้าที่ให้หมด หน้าที่คือ อะไรกำจัดกิเลสเนาะ กำจัดกิเลสคลายกิเลสมา ลูกน้องบ่ตามมาลูกน้องเมื่อยบ่ ลูกน้อง พักก่อน ลูกน้องก็เมื่อยคือกัน ลูกน้องก็ตามไปบิณฑบาต บอกให้ฝ่อทำก็บ่ฝ่อ ไปนำ บิณฑบาตจ้ะ ออกไม้ออกจากถ้ำตัวตีห้ากว่าๆตีห้ากว่าๆตีห้ากว่าๆเกือบ6 โมงแล้วแหละตีห้ากว่า ลงเขา มาตี 5:40 ตี 5:30นี่แหละ ลูบยาง แต่น้ำมันเหมื่อย <laughs> ลูบยาง ลูบมันยาง <laughs> ลูบมันเดิน แต่น้ำมันกลับเหนื่อย <laughs> ผู้เหนื่อยคือใจ รับรู้ได้ในการกระทำของร่างกาย โอ้ปลูกต้นไม้ต้นไหล วางก็ปลูกไป ผสมโขงนี่หลาย เต็มเลยความผสมโขง ผักปลูกผัก ผักหูเสือ ผสมโขงก็เยอะแยะมากมาย เมื่อวานได้ เมื่อวานได้อันนั้นมา บัวบก หัวบัวบก หัวบัวบก เมื่อวานได้หัวใหญ่อีก ทั้งเขานี่แหละ ก็อยู่บนเขา บัวบก บัวบก เมื่อวานได้บัวบกมาหัวใหญ่เติบ หัวบักใหญ่เลยบัวบกก็เลย พูด ไม่ก้อนหินเด่นบัวบก หัวบัวบก ใหญ่ ใหญ่เติบอยู่ ใหญ่ตัวกัน ใหญ่บ่ใหญ่กับเบิ่งตัว กำบ่หุ่มหมดแล้ว กำบ่หุ่ม ตัดให้มันโป่งออกมาใหม่ บัวบกบัวบก นี่ใบมันจะเป็นอย่างนี้ ใบมันจะเป็นอย่างนี้ บัวบก นี่ก็หัวหนึ่ง ปลูกไปปลูกไว้เบิ้ง เบิ้งแล้วมันเย็นตาดิ ตามันเย็นใจมันก็เย็นไปนำโอ้ยมันสิเกี่ยวหยังกับใจบ่ มันได้เบิ่งสิ่งที่งามที่สลวยสละสลวยเนาะตาก็เลย ไม่สิหลงบ่หลง หลงความงามบ่ หลงความงามมันก็ฮู้ว่าหลงอยู่เด้คันฮู้ว่าหลงนี่มันบ่หลงเด้ ส่วนมากคนหลงมันสิบ่ฮู้โตเด้ มันสิบ่ฮู้เจ้าของบ่ฮู้โตดอก มันก็สิมักอย่างเดียวหลงเตลิดเตลยอยู่นะ ก็คนฮู้ว่าหลงอยู่นี่แปลว่าฮู้โตอยู่ ฮู้โตฮู้โตก็สิได้บ่หลงมัน คันฮู้โตแล้วมันสิบ่หลงดอก รู้สึกตัว แล้วคน <coughs> รู้สึกตัวคือมีสติ เงินไหลเงินไหลไหลเงิน เงินไหล เงินไหลด่าง เงินไหลด่างเงินไหลด่าง <coughs> เงินไหลด่าง